สุขภาพดีมีชีวิตที่มั่นคง คือสิ่งที่ใครหลายคนปรารถนา หลายคนใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตในการที่จะไปถึงเป้าหมาย อีกหลายคนกำลังแสวงหาหนทางที่จะไปถึงจุดนั้น Prima Lifetime เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนช่วยให้คนไทยได้คุณภาพชีวิตที่มั่นคงและมีสุขภาพที่ดีสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข ด้วยธุรกิจที่ทุกคนสามารถกำหนดรูปแบบการใช้ชีวิตได้ด้วยตนเองเป็นธุรกิจด้านสุขภาพที่มีความแตกต่างจากธุรกิจประเภทเดียวกัน
ค่ะดิฉันต้องการทำธุรกิจ Prima Lifetime ให้เป็นเครือข่ายของคนไทย สามารถออกสู่สากลได้อย่างเต็มภาคภูมิค่ะ และยังเป็นธุรกิจส่งมอบความสุขและความมั่นคง ซึ่งเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้อีกค่ะ ตามสโลแกนที่ว่าความเหมือนที่แตกต่าง และความแตกต่างที่ไม่มีใครเหมือน
เพราะที่ Prima Lifetime คุณคือเจ้าของธุรกิจคุณจะได้ผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณทุ่มเทอย่างเต็มที่คุ้มค่าเพราะเราสร้างธุรกิจนี้ไว้ให้คนไทยทุกคนได้ร่วมกันเป็นเจ้าของอย่างแท้จริง การที่จะสร้างความแตกต่างไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ Prima Lifetime เราแตกต่างด้วยประสบการณ์ด้านการผลิตที่สั่งสมมานานกว่า 20 ปีในการเป็นผู้ผลิตสินค้าสุขภาพส่งไปยังตลาดยุโรปซึ่งเป็นตลาดที่ได้รับการยอมรับเรื่องการตรวจสอบคุณภาพสูงสุดจึงมั่นใจได้ว่าทุกผลิตภัณฑ์ภายใต้ชื่อ Prima Lifetime มีความปลอดภัยด้วยคุณภาพระดับสากล และเพราะเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนี่คือจุดแข็งที่จะช่วยให้ธุรกิจของเรามีความแตกต่าง แม้ในยามที่ประเทศกำลังประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อสายการผลิตของเรา ปัญหาสินค้าขาดตลาดจึงไม่เกิดขึ้นเพราะเรามีระบบการจัดการสินค้าที่แน่นอน ทั้งการผลิตและการขนส่งนี่คืออีกหนึ่งความมั่นใจที่เรามีให้สมาชิกทุกคน นับเป็นความภูมิใจที่เราได้ดูแลคนไทยด้วยผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมทั้งสุขภาพ ความงามตลอดจนสินค้าในชีวิตประจำวันผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ต่างได้รับการคัดสรรวัตถุดิบมาเป็นอย่างดีด้วยฝ่ายวิจัยและนักวิชาการที่ได้รับการยอมรับมาร่วมพัฒนาคิดค้นเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดภายใต้ชื่อ Prima Lifetime เรายังให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาที่ล้ำค่าของไทยเมื่อผสมผสานกับเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยของเราจึงทำให้ได้สุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ทรงคุณค่าเพื่อคนไทยในวันนี้ผ่านนักธุรกิจของ Prima Lifetime เมื่อได้เข้ามาเป็นเจ้าของ Prima Lifetime หลายคนประสบความสำเร็จจนพลิกชีวิตได้ในวันนี้ หลายคนพบคำตอบที่แสวงหา และวันนี้พวกเขาก็อยากจะบอกต่อความสำเร็จนี้ไปสู่ผู้คนรอบข้าง และไม่เพียงความมั่นคงในธุรกิจเท่านั้นที่ได้รับ ครอบครัวก็จะได้รับหลักประกันที่มั่นคง เพราะผลประโยชน์และสิทธิประโยชน์สามารถส่งต่อให้กับคนในครอบครัวได้ เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน คือหลักประกันที่จะช่วยให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกของ Prima Lifetime ก้าวไปข้างหน้าด้วยความอุ่นใจ Prima Lifetime ความแตกต่างที่ไม่มีใครเหมือน เรากล้าพูดได้ เพราะที่นี่ทุกคนเหมือนครอบครัว ครอบครัวที่จะก้าวไปสู่ความมั่นคงด้วยกัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่อบอุ่นแห่งนี้
พรีมาไลฟ์ไทม์ยินดีต้อนรับค่ะ